สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
หลังจากมีภาพเผยแพร่มาจากกระทรวงอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศจีน เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ จากทางแบรนด์ เอ็ม จี โดยในรายงานระบุว่านั่นคือ เอ็ม จี เอส ห้า รถยนต์ เอส ยู วี ขนาดกลางบนขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ของทางค่าย เอ็ม จี โดย เอ็ม จี ระบุว่านี่จะเป็นอาวุธใหม่ เพื่อนำมาต่อกลอนกับคู่แข่งอย่าง บี วาย ดี Atto สาม โดยทาง เอ็ม จี เผยว่ามีแผนจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ และหากดูจากภาพภายนอกของ เอ็ม จี เอส ห้า ที่เผยแพร่ออกมาจาก เอ็ม ไอ ไอ ที ในจีนแล้วนั้น เราจะเห็นถึงการกลับไปใช้ดีไซน์ด้านหน้าแบบตัว X เช่นเคย โดยมีไฟหน้าและช่องดักลมที่ออกแบบมาให้พุ่งไปคนละทิศทาง ชายล่างเป็นสีดำรอบคันตัดกับสีของตัวรถ ล้อและกระจกมองข้างจะมีให้เลือกอย่างละสามแบบ หลังคาจะมีทั้งแบบธรรมดาและพาโนรามิกซันรูฟ ส่วนด้านหลังไฟท้ายจะรมดำและเชื่อมต่อหากันตลอดแนว รวมถึงขนาดและมิติตัวถังของ เอ็ม จี เอส ห้า ที่ปล่อยออกมานั้น ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร โดยจะมีล้อขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้ว ซึ่งหากดูจากขนาดแล้ว จะมีความใกล้เคียงกับ บี วาย ดี Atto สาม และ OMODA ซี ห้า อี วี อย่างมาก และจากรายงานที่ปล่อยออกมาระบุว่า ขุมพลังของ เอ็ม จี เอส ห้า นั้น จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ติดตั้งไว้ด้านหลัง โดยขับเคลื่อนล้อหลัง ที่ผลิตโดย United Automotive Electric ที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่นั้นจะเป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตจาก ซี เอ ที แอล ซึ่งเบื้องต้นมีการวิเคราะห์กันว่าน่าจะมีให้เลือก สอง ขนาดให้เลือก แต่ยังไม่เปิดเผยถึงขนาดความจุออกมา ส่วนภาพภายในห้องโดยสารนั้นก็ยังไม่มีเปิดเผยมาด้วย ทั้งนี้คาดการณ์ว่า เอ็ม จี เอส ห้า อาจใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ เอ็ม จี สี่ และนี่ยังเป็นครั้งแรกด้วยที่ เอ็ม จี ตั้งชื่อรถยนต์ที่ออกขายในจีนด้วยตัวอักษรตัว S เป็นตัวแรก ซึ่งก่อนหน้านี้มีการจดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้า เอส เก้า ซึ่งจะนำมาใช้กับ อาร์ เจ็ด เวอร์ชันยุโรป แต่อย่างไรก็ตามมีการวิเคราะห์ด้วยว่า เอ็ม จี เอส ห้า จะเน้นไปที่การส่งออกมากกว่าทำตลาดในประเทศจีน ซึ่งหมายความว่าน่าจะนำเข้ามาทำตลาดในไทยอย่างแน่นอน เพื่อมาเป็นอาวุธหนักในการท้ารบกับ บี วาย ดี Atto สาม ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบ โดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ